น่ากินมากเลย เจ๊ปานหมักไก่ไว้นะคะ อันนี้ส่วนสะโพก เจ๊ปานก็แนวแม่บ้านแบบทำง่ายเลยนะคะ ก็คือเจ๊ปานหมักด้วยผงหมักไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ อันนี้เลยหมักแค่นิดเดียว แล้วก็ เอามา ใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ สูตรแบบแม่บ้านแบบ ยุคเร่งด่วนนะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ชิ้นใหญ่มาก 2 ชิ้น <laughs> คับเลยอะ คับหม้อเลย เราก็เอาเข้าไปเลย เจ๊ปานจะตั้งที่ 30 นาทีนะคะ ความร้อนก็อยู่ที่ประมาณ 180 เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูผลงานกันหน่อย โอ้โห ได้ไก่ สีสวยน่ากินมาก น่ากินมากเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ